มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋งกด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กุ๋งกิ๋งมานั่งรอคุณพ่อคุณแม่อยู่ตรงนี้เพราะเย็นนี้เราจะไปเยี่ยมคุณตาคุณยายที่บ้านสวนกันค่ะตอนแรกคุณพ่อจะไปรถไฟ แต่คุณแม่บอกว่าอาจจะช้ากว่าจะถึงก็มืดก่อนเลยตัดสินใจขับรถไปเองค่ะตอนนี้ทุกคนกำลังเตรียมตัวระหว่างนี้กุ๋งกิ๋งมีนิทานสนุกๆมาให้เพื่อนๆดูด้วยนะ ก็รายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ๋งต้องมีนิทานมาให้เพื่อนๆดูอยู่แล้ววันนี้เป็นเรื่องของสองพี่น้องตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปองเมื่อคุณพ่อคุณแม่จะพาไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่าตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปองก็ปรึกษากันว่าจะไปอย่างไรดีนะ ในเมื่อยานพาหนะมีหลากหลายประเภททั้งรถไฟ รถทัวร์เรือรถเมล์เครื่องบินเรามาดูกันว่าสุดท้ายแล้วครอบครัวนี้เขาจะไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่ากันอย่างไร ไปอย่างไรดีนะเราไปดูพร้อมๆกันเลย
ไปอย่างไรดีนะ ตุ๊กติ๊กกับตุ๊บปองสองพี่น้องยักคิ้วหลิ่วตา วันนี้ดีใจหลายหลายพรุ่งนี้จะได้ไปเยี่ยมปู่ย่า พ่อยืนยิ้มเพล่เก๋ไก๋พวกเราจะไปอย่างไรดีนะ รถไฟรถทัวร์เรือดีรถไฟฟ้าแท็กซี่เครื่องบินลัดฟ้า รถไฟฉึกฉักฉึกฉักปูนปูนช้ามากไม่ไปละจ้า รถทัวร์แป้นแป้นปานปานอุ๊ยช้าเหมือนกันไม่ไปละจ้า นั่งเรือลอยน้ำละล่องตุ๊บป่องตุ๊บป่องไม่ไปละจ้า รถไฟฟ้าหรือรถแท็กซี่ไม่มีไม่มีไปบ้านปู่ย่า เครื่องบินบรือบรือไว้ไววิแพงเกินไปไม่ไหวละจ้า ปิ๊งปิ๊งพร้อมกันทุกคนงั้นไปรถยนต์ของเราดีกว่า ลูกๆนั่งเบาะข้างหลังพ่อขับแม่นั่งข้างพ่อข้างหน้า บ้านปู่อยู่ไกลหรือเปล่ากะดูคร่าวๆสี่ชั่วโมงกว่าๆทางกว่าสามร้อยกิโลโอ้โหโอ้โหไกลเหมือนกันนะ ถ้าไปรถไฟฉึกฉักใช้เวลาสักหกชั่วโมงกว่าๆ รถทัวร์ไม่ต่างกันนักใช้เวลาสักห้าชั่วโมงกว่าๆ ถ้าไปเครื่องบินเร็วดีห้าสิบนาทีถึงบ้านปู่ย่า รถยนต์ของเรานี่แหละได้พักได้แวะไม่เมื่อยไม่ล้า ขับมาเกือบห้าชั่วโมงพ่อขับรถตรงไปรั้วข้างหน้า รั้วกระถินเขียวเขียวสดสดชะลอจอดรถหน้าบ้านปู่ย่า ใต้ต้นมะขามเทศใหญ่บนแคร่ไม้ไผ่นั่นไงปู่ย่า พ่อแม่ไหว้ย่าไหว้ปู่หลานหลานนั่งคู่กราบปู่กราบย่า ปู่ย่าอารมณ์ดีดียิ้มแย้มตาหยีถามหลานหลานว่าคืนนี้จะนอนกับใครหลานตอบเสียงใสนอนกะปู่กะย่า
ตุ๊กติ๊กกับตุ๊บปองไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่าเหมือนที่กุ๋งกิ๋งจะไปเยี่ยมคุณตากับคุณยายที่บ้านสวนเลยค่ะ รถยนต์ของเรานี่แหละได้พักได้แวะไม่เมื่อยไม่ล้า อ่ะคุณพ่อเรียกแล้วค่ะกุ๋งกิ๋งต้องไปก่อนนะคะแล้วสัปดาห์หน้ามาสนุกกันต่อกับนิทานที่กุ๋งกิ๋งจะนำมาฝากในรายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ๋งมาเป็นเพื่อนกันกด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋ง Happy World กันไว้นะคะอยากคุยกับกุ๋งกิ๋งต่อเข้าไปที่ Facebook กุ๋งกิ๋ง Happy World กันได้เลยสำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ